สัสดีทุกคนพบพ่อกันอีกแล้วเนาะอันนี้เป็นคลิปที่สองหลังจากที่ว่าเราไปเก็บสันดีมาเมื่อวานนี้เนาะเนี่บะหมี่นี้เราจะนึ่งเนาะนึ่งกินเนาะให้หลานน้อยนี่แหละเนาะเป็นคนนึ่งเนาะเพราะปูกเราก็มันเป็นคนปลูกเด้วยนี่เดี๋ยวนี้หลานน้อยกําลังจัดเกี่ยมเนาะหลาน้อยนึ่งแป๊บนึงได้กินเนาะทำพิเศษ สาลีงามงสดๆจกให้จักส่วนเราเด้อทำผสมเด้อน่ะนี่สาลีข้าวเหนียวน่ะงามงามนี่นะสาลีข้าวเหนียวนี่ครับผู้ชมน่ะเอาขึ้นเตาแล้วเนาะเราทาอีกบื้ดนึงจะหน่อยกระซุกเราทำผสมเราตีมีน้ำฟอสแล้วน่ะ ถ้ากินนทำกันแช่ๆเลยท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือผลสำลีของพวกเฮาเน้ออสองหน้าหลานปุ๊กตัวนั้นเนาะท่ากลางบรรยากาศที่ฮอนอุบเอาเนาะเดืประมาณเดือนเดือนกว่าเดือนปลายเกือบเข้าวสองเดือนเนาะท่านผู้ชมเนาะสาหร่ายนินปุ๊กปุ๊ได้ย่างเนาะปุ๊กปุเดียวก็ได้กินแค่เดียวเนาะอดชมจะได้กินหวานอดทนทานเรื่องงานจริงแล้วท่านผู้ชมเนาะจะกินมากเพื่อให้ปุ๊กคนเนาะนี่ปุ๊กคนจะได้กินมากเท่านี้เนาะนี่ อันน <nên> ี้เคคนสนุกของ้าวนะะเอ้าเรมละเรมละสงสัยสุกแล้วว้าวโอ้ยหอนหอนมึงแต่อายมึงแต่ควันนะอายออกตัวๆลองซินเบงมากหนึ่งจะสุกแล้ห่โอ้หอนหอ โปรไ้ก่อน่อ,อนนี่ชุกแล้วน้าท่าผสมนอ้อตอนนี้เอากำลังให้หลานน้อยเก็บเข้าอ่าหม้อแล้วเราจะไปกินกันนะเป็นจไหนไรฮอนนะเป็นจนังนไรฮอน ค่อยๆเลยฮอนนะเลยค่อยๆ<า>เก็บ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  <laughs> ่านะอาเก็บปาะวไวะเดียวว่าสาลีฮาสุกแล้วเนาะ ก็นี่มาหามากินน้ากันมาชิมกิน,นกันเนาะสัลีสดๆจากอาณาชวนของพวกเขาเนะาะเราทานผู้เองกับหลานน้อยจะว่าหลานน้อยเราเราอายบุกเข้ากล้องก็เลยว่าให้ไปอยู่หลังกล้องท่านผู้ชมเนาะสัลีข้าวเหนียวหอมหวาน เนะาะอืมเอาไปซื้อตลาดในี่นอาดามันค้างคืนแล้วเนาะทำทรมอันนี้นี่เขาปิดมาไม่ไหมเนาะปิดมาไม่ไหมก็เลยว่าเซ่บแล้วก็หวานเนาะมันจะโบจานโบจางโบจืดน,นี่แหละเนาะเวามอดทนของคนฮอรเนาะตอนนั้นชิ้นฮอรสภาพตอนที่ว่า ตอนไปพูกเนาะอากาศห้อนกับห่อนตอนไปพุกก็ไปห้าให้อากาศห้อนกับห่อนน้ำกับบ่มีกินเนาะทันไปเดือนกว่าเจ้าของเดือนมาเขาได้กินเนาะคลไม้ห้อเนาะสตีเ้างพูกมาต้องได้กินผลเป็นแบบเนาะขอบอุทนรณ์ยุสันตความสุยสิบวันนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะทุกทายเขาก็ได so like ้กินของดีจากสี่มือเ้างได้อนาตามความความหวัง นะทับประสมทำงานนี่นะอายยังออกมันทอนอยังออกอ้ายอยู่ทับผู้ชมเนาะนสารีดอยคอนเสิว์ตอันนี่นะเนาะเป็นสลีดอยสลีป้าสลีดุงอ่แซ่บอ่ามาขอกล้องอมามาไหมตอนนั้นปูุงำการสองคนนะ,นะกับอนณาร้านน้อยตัวน,นี้ จะกินนำกันน ok. ี่แหละน่าเราให้ให้กินหร่ว่าเราอ้ยบอออกกองเราอ้ยรือว่าสุดยอดนะกินมีน่าทําช็อตน้ดีไอ้ลืมก็ติดตามให้บาวสารด้วยทํชมเน้อ Dwi'n gwybod chi'n mynd i'n bach am gwybod